สวัสดีครับสงครามยูเครน364 วันกับสงครามยูเครน365 วันความรู้สึกนี้ต่างกันมหาศาล364 วันมันยังนับเป็นวันเป็นเดือนได้รู้สึกว่ายังไม่นานเท่าไหร่แต่ว่า365 วันเนี่ยจำนวนนับมันก็คือ1ปีรู้สึกว่านานกว่าแม้ว่าความห่างกันแค่วันเดียวแต่ว่า Impact นี้ต่างกันมหาศาลนะครับซึ่งความจริงเนี่ยเวลา1ปีไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรเพราะมีการประเมินมาแล้วว่าสงครามเนี่ยยืดเยื้อแน่ตั้งแต่ที่รัสเซียพ่ายแพ้ที่กรุงเคียฟแล้วและที่สงครามมันยืดเยื้อไม่ใช่ว่ารัสเซียนี่ตั้งใจดึงสงครามแต่มันเป็นอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสู้ต่อก็เสียถอยก็ไม่ได้ของรัสเซียนะครับสงครามครั้งนี้เป็นสงครามเบิกเนตรเป็นสงครามสั่งสอนปูตินกับรัสเซียนี่ได้เป็นอย่างดีว่าสิ่งที่รัสเซียมีมันไม่พอไปสู้กับ NATO ได้ที่ผ่านมารัสเซียนี่เชื่อมาเสมอว่าอาวุธของตัวเองดีมีนายพลเก่งมีเสนาธิการเยี่ยมแต่ก็ต้องยอมรับว่าความคิดเหมือนอยู่ในกะลานะครับตามวิถีของคอมมิวนิสต์เพราะว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยชอบการยกยอปอปั้นชอบฟังในสิ่งที่ดีๆไม่ค่อยยอมรับความจริงนี้มากนักจริงๆแล้วตั้งแต่ที่สหภาพโซเวียตล่มสลายลงไปรัสเซียมีโอกาสออกสู่โลกภายนอกนี้มากขึ้นได้รับรู้ความเป็นไปของโลกที่มากมายเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงนะครับแน่นอนว่ารัสเซียได้รู้ว่าตะวันตกเนี่ยพัฒนาไปไกลแล้วแทนที่รัสเซียจะตามตะวันตกรัสเซียนี่กลับไปปิดตัวเองในกะลาได้เหมือนเดิมเพราะว่าความกลัวเหมือนคนอยู่ในถิ่นกันดารแล้วมาเจอเมืองใหญ่สิ่งอำนวยความสะดวกนี่มันเยอะแยะมากมายมันตามไม่ทันเขานะครับก็กลับไปอยู่ถิ่นเดิมของตัวเองพร้อมกับต่อต้านสิ่งใหม่ๆแล้วก็พยายามคิดว่าสิ่งที่ตัวเองมีนี่ดีที่สุดอยู่กับไร่กับสวนอยู่กับธรรมชาติแล้วก็มองว่าในเมืองนี่มันวุ่นวายไม่เห็นมีดีอะไรเลยสุดท้ายพอเจ็บเป็นเย็นไข้ร้องหาหมอร้องหาความทันสมัยร้องหาความสะดวกสบายกลัวตายขึ้นมานะครับแนวทางของรัสเซียก็เป็นแบบนั้นรัสเซียพยายามเข้าไปควบคุมประเทศที่เคยเป็นสหภาพโซเวียตเพื่อให้มาอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติในขณะที่ประเทศเหล่านี้ต้องการความเจริญนะครับไม่มีใครอยากอยู่กับรัสเซียพอแล้วนโยบายขายฝันพอแล้วกับสังคมนิยมพอแล้วกับคอมมิวนิสต์สิ่งเดียวที่รัสเซียจะรั้งประเทศเหล่านี้ได้ก็คือการใช้กำลังนะครับ ก่อนหน้านี้รัสเซียอัดอั้นในสงครามอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานที่รัสเซียมีฐานทัพอยู่ในอาร์เมเนียนะครับแล้วก็วางแผนการรบให้กับอาร์เมเนียด้วยเสนาธิการยุคโซเวียตมีการขุดหลุมเพาะมีการวางปืนใหญ่มีการวางรถถังตามสไตล์ของโซเวียตคิดว่าได้เปรียบแล้วนะครับปรากฏว่าโดนอาเซอร์ไบจานนี่ทุบแบบราบคาบจนอาร์เมเนียวิจารณ์รัสเซียนี่ย่อยยับว่าอาวุธล้าสมัยเป็นเหตุทำให้อาร์เมเนียนี่พ่ายแพ้ สิ่งที่ปวดร้าวที่สุดของอาร์เมเนียคือเครื่องบิน su-30 ที่ซื้อมาจากรัสเซียไม่สามารถทำการบินขึ้นได้รัสเซียอ้างว่า su-30 เนี่ยไม่มีอาวุธแต่ว่าความจริงนี่เชื่อว่า su-30 ไม่กล้าขึ้นบินนะครับเพราะว่าตุรกีเนี่ยเอา F-16 ไปคุมเชิงให้กับอาเซอร์ไบจาน สงครามอาร์เมเนียทำให้รัสเซียนี่เสียหน้าเป็นอย่างยิ่งพ่ายแพ้แบบหมดรูปจริงๆรัสเซียควรจะดูสงครามอาร์เมเนียนี่เป็นบทเรียนว่ากลยุทธ์ยุคโซเวียตมันไม่ได้ผลแล้วในยุคปัจจุบันนี้แต่รัสเซียก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็เกิดความอัดอั้นอยากพิสูจน์ตัวเองนะครับว่ารัสเซียไม่ได้แพ้ที่อาร์เมเนียไม่แปลกที่รัสเซียจะกระเฮี้ยนกระหือรือจะทำสงครามกับยูเครนก็เพื่อเป็นการล้างอายแต่ก็เพื่อพิสูจน์ว่าจักรวาลของโซเวียตยังยิ่งใหญ่ยังไม่ได้ล้าสมัยนะครับสงครามยูเครนจึงเริ่มต้นขึ้นเหมือนเกมอุ่นเครื่องในมุมมองของรัสเซียเพราะยูเครนนี่เหมือนทีมเล็กยังไงรัสเซียก็ชนะได้บาดแผลที่อาร์เมเนียจะถูกชำระบทเรียนจากอาร์เมเนียไม่ได้ถูกนำมาพิจารณานะครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยไม่มี F-16 และต่อให้ยูเครนมีโดรนเบรักท่าเหมือนกับอาเซอร์ไบจานแต่ว่าเบรักท่าของยูเครนเนี่ยมีอาวุธจำกัดพอรัสเซียคุยกับตุรกีแล้วห้ามตุรกีส่งขีปนาวุธให้กับโดรนเบรักท่าของยูเครนและมันก็เป็นแบบนั้นนะครับแน่นอนว่ารัสเซียคิดว่าจะมารบกับยูเครนสมันน้อยก็เพื่อประกาศศักดาอวดอ้างชาวโลกแต่ว่าสิ่งที่รัสเซียไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นเมื่อรัสเซียนี้พ่ายแพ้อย่างแสนเจ็บปวดในกรุงเคียฟและสงครามยืดเยื้อมาถึง1ปีรัสเซียนี่สูญเสียนี่จำนวนมากทำให้บรรดากองเชียร์รัสเซียนี่ร้องกระจองงองแงนะครับว่ารัสเซียโดนรุมบ้าง20-1 บ้าง 40-1 บ้างจากสงครามล้างอายเนี่ยกลายเป็นสงครามขายหน้าขายตาเพิ่มความอายอย่างเจ็บปวด ฝ่ายรัสเซียพยายามบอกว่าการส่งอาวุธช่วยยูเครนของตะวันตกเป็นการก่อสงครามเป็นการทำให้สงครามนี้มันไม่จบที่จริงถ้ารัสเซียไม่มาบุกรุกเขาสงครามมันก็ไม่เกิดต้องมองตรงนี้ด้วยนะครับมาถึงตอนนี้รัสเซียต้องยอมรับผลกรรมไม่ควรมางอแงเพราะทั้งหมดรัสเซียเป็นคนก่อขึ้นมาเองแน่นอนว่าตะวันตกส่งอาวุธให้กับยูเครนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมันก็สามารถยันกับรัสเซียได้มันพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งว่าอาวุธรัสเซียยังห่างจากตะวันตกเยอะแต่ต้องเข้าใจว่ารัสเซียก็รู้ว่าห่างนี่แหละครับและจุดประสงค์ของรัสเซียคือมารบกับยูเครนไม่ได้มารบกับ NATO รัสเซียก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้บางคนนี่มองสงครามยูเครนแบบสุดโต่งจะลุกลามเป็นสงครามใหญ่กลัวแบบจัดๆอกสั่นขวัญแขวนกลัวจนผมร่วงไปหมดแล้วแอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่ามันจะเป็นสงครามประจำถิ่นระหว่างรัสเซียกับยูเครนเท่านั้นไม่ต้องคิดว่ารัสเซียจะไปเปิดกับ NATO ณนาทีนี้ให้รัสเซียไปเปิดกับฟินแลนด์กับสวีเดนรัสเซียก็ไม่เอาแล้วนะครับกับยูเครนตอนนี้รัสเซียก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไร ให้เราสบายใจได้ในระดับหนึ่งว่ายังสามารถควบคุมระดับของสงครามอยู่นะครับก็ดูได้จากการมาเยือนของโจไบเดนในกรุงเคียฟสหรัฐอเมริกามีการแจ้งให้กับรัสเซียทราบก็เพื่อไม่ให้รัสเซียเนี่ยโจมตีกรุงเคียฟในช่วงเวลานั้นในขณะเดียวกันนะครับรัสเซียจะทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปซามัสรัสเซียก็แจ้งให้กับสหรัฐอเมริกานี้ทราบก็เพื่อไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดกันเราจะเห็นว่าตัวใหญ่ๆยังคุยกันได้อยู่เขาไม่ลงไม้ลงมือกันแบบตรงๆนี้อยู่แล้วเหมือนที่แอดมินเล่าให้ฟังเรื่องสมาชิกถาวร UN นะครับในขณะที่ตัวเล็กๆเชียร์กันเอาเป็นเอาตายถ้าไม่เข้าใจให้ดูการเมืองบ้านเรานี่เป็นตัวอย่างนะครับตัวใหญ่ๆคุยกันได้เสมอตัวเล็กๆกองเชียร์นี่ออกตัวแรงใส่อารมณ์กันเป็นประจำสุดท้ายตัวใหญ่ๆเนี่ยจับมือกันเฉยนะครับกองเชียร์ก็เคว้งคว้างสัจธรรมของการเมืองทั้งจักรวาลคือไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูถาวรนะครับ สภาพสงครามยูเครนในตอนนี้รัสเซียกำลังดันทุรังส่วนยูเครนมีความหวังกับเรื่องการส่งอาวุธมาทุบรัสเซียในฤดูใบไม้ผลิหลายคนนี่ตื่นเต้นกับรถถังของตะวันตกที่กำลังจะเข้ามานะครับเอบามชาเลนเจอร์เลปเพิร์ดซึ่งเชอร์มันเห็นสภาพรัสเซียแล้วเริ่มงอแงไม่อยากส่งเลปเพิร์ด2รุ่นใหม่ให้อยากส่งเลปเพิร์ด1นี่มากกว่านะครับเพราะมองว่ารัสเซียไม่เท่าไหร่แล้วในตอนนี้แต่ว่าชาเลนเจอร์นี่มาแน่นอนรัสเซียนี่ปกปิดปัญหาด้วยการที่ปูตินออกมากล่าวว่าจะเร่งผลิตอาวุธให้มากขึ้นโดยเฉพาะขีปนาวุธความเร็วสูงอันนี้ผบ.รัสเซียก็คงกุ้มใจแทนที่จะเร่งผลิตกระสุนปืนใหญ่กับโดรนเพราะว่ากำลังขาดแคลนนะครับซึ่งวันที่ 24 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันครบรอบ1ปีรัสเซียจะเปิดฉากบุกด้วยเครื่องบินตามที่หลายคนที่คาดหวังหรือไม่อันนี้แอดมินก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ยูเครนต้องการคือ F-16 ซึ่งมันจะกำราบรัสเซียนี้ได้เป็นอย่างดีหลังจากที่โจไบเดนเยือนยูเครนนะครับทางยูเครนออกมาประกาศว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยอนุมัติงบฝึกนักบิน F-16 ให้กับยูเครนนี่แล้วซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันจากสหรัฐอเมริกาเป็นข่าวจากยูเครนนี้เท่านั้นมันมีทั้งความเป็นไปได้และก็ยังไม่ใช่เพราะยูเครนเองบางครั้งก็ต้องการกดดันโดยการออกข่าวแบบนี้ทางด้านล็อกฮีดมาตินอันนี้ก็พร้อมผลิต F-16 เพิ่มอยู่แล้วสสหรัฐอเมริกาก็พร้อมยกมือสนับสนุน F-16 ให้กับยูเครนแต่ว่าเสนาธิการสหรัฐอเมริกามองว่ายูเครนยังไม่พร้อมใช้งาน F-16 ทั้งนักบินแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะครับเพราะการฝึกนักบินให้บิน F-16 บินขึ้นแล้วก็บินลงจากจุด A ไปจุด B เนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยนี่3สัปดาห์แล้วนะครับอันนี้เฉพาะบินขึ้นบินลงอย่างเดียวส่วนการฝึกบินรบแบบง่ายๆใช้เวลาอย่างน้อย6เดือนซึ่งมันยากในการพิจารณาแต่ก็มีความเป็นไปได้ในอนาคตสำหรับ F-16 กับยูเครนนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของรัสเซียด้วยและก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้ายูเครนจะได้ F-16 จะไม่ได้โดยตรงจากสหรัฐอเมริกามีโอกาสได้ F-16 จากเนเธอร์แลนด์และก็เดนมาร์กนี่มากกว่านะครับรายละเอียดนี่มันเยอะมาก แต่ยูเครนออกมาประกาศว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอนุมัติงบฝึกนักบิน F-16 ให้กับยูเครนแล้วแบบนี้รัสเซียก็คงมีสั่นไม่มากก็น้อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าประสบการณ์เนี่ยสอนมาแล้ว